วันนี้ Tank World in Thailand จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับสุดยอดรถถังสายพันธุ์ไทยโคตรเทพ รุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปีนี้ สองศูนย์สองหก T ห้าหก รถถังไทยพัฒนาใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าสเปคไม่ธรรมดาอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคและขีดความสามารถที่กองทัพทั่วภูมิภาคต้องจับตามอง เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก สองศูนย์สองหก T ห้าหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน เส้นสายตัวถังปรับปรุงให้มีความลู่ลมมากขึ้น ลดพื้นที่เป้าการตรวจจับจากเรดาร์ พร้อมติดตั้งแผงเกราะพิเศษรุ่น Composite Reactive Armor Gen ลบห้า ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากหัวรบเจาะเกราะได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนอาวุธหลัก ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร Smoothbore Cannon รุ่น เอ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า แอล ที่รองรับกระสุนเจาะเกราะพลังสูงแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส รุ่นใหม่ล่าสุดสามารถทะลุเกราะได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร อาร์ เอช เอ ในระยะกว่า สองพันห้าร้อย เมตร พร้อมระบบปล่อยจรวดนำวิถีจากลำกล้อง ที่สามารถยิงทำลายเป้าหมายทางอากาศและรถถังศัตรูได้แม่นยำในระยะไกล ระบบควบคุมการยิงแบบ Fully Digital Fire Control System พร้อมกล้องตรวจจับเป้าหมาย Thermal Imaging Gen ลบสี่ ที่สามารถตรวจจับศัตรูในทุกสภาพอากาศ แม้กลางคืนสนิทหรือในพื้นที่หมอกหนาได้แบบเรียลไทม์ จุดเด่นอีกอย่างของ สองศูนย์สองหก T ห้าหก คือระบบป้องกันตัว Active Protection System เอ พี เอส รุ่น Guardian วี สี่ สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่พุ่งเข้ามาได้อัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที ขุมพลังภายในใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี สิบสอง ขนาด หนึ่งพันหกร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางออฟโรดลุยได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาหรือทะเลทราย และที่พิเศษสุดๆ คือระบบควบคุมผ่าน เอ ไอ Combat Assist ช่วยคำนวณยุทธวิธีและประมวลผลสนามรบแบบเรียลไทม์ ทำให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้แม่นยำยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงในการปะทะศัตรู เรียกได้ว่า สองศูนย์สองหก T ห้าหก คือตัวแทนยุคใหม่ของรถถังไทยที่ไม่ได้ด้อยกว่าชาติใดในภูมิภาค และพร้อมตอบโต้ทุกภัยคุกคามได้ทันท่วงที ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank World in Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ รถถังเทพๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ